สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ กับที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเริ่มทำงานนะคะเพื่อนๆคะ เดี๋ยววันนี้แอนจะมาทำการผสมแป้งให้เพื่อนๆดูเป็นเมนูเปิดการทำงานของแอนในปีนี้คลิปแรกในการทำงานในปีนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่า เรากลับบ้านไปหลายอาทิตย์นะคะ แป้งที่แอนได้ผสมไว้ให้เด็กๆที่ร้าน หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ตั้งแต่แอนยังไม่กลับมานะคะ เพื่อไม่ให้เด็กเขาอีหยังก่อเพิ่นเอิ้น มีงานเยอะเพิ่มเติมขึ้น แอนก็เลยให้เด็กๆสั่งแป้งตัวนี้มาใช้ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คือแป้งโกกิของเรานะคะ วันนี้เราจะมาซุปแป้งทอดด้วยแป้งโกกิ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจะเหลืองเขาจะสวยเหมือนกับแป้งที่แอนผสมหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ เพื่อความสะดวกสบายค่ะ วันนี้ถ้ามีเวลาเราก็จะได้ผสมแป้งกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาเราก็จะผสมวันหลังค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ แอนจะผสมในปริมาณนั่น ไม่เยอะค่ะ สักห่อครึ่งก่อนนะคะ เพราะว่าอัน อิหยังก็อันจะผสมเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมนะคะ ในการผสมของเรานี่แอนจะไม่ได้ใส่อะไรนะคะ เพราะว่าในแป้งโกกิของเราเขานัวอยู่แล้วนะคะ แอนจะใส่เกลืออยู่ นิดนึงนะคะเพื่อนๆ เราก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ แล้วจากนั้น แอนก็เติมน้ำนะคะเพื่อนๆ อุ๊ย ทำไมมองไม่เห็นเลยเนาะนี่ เดี๋ยวเติม ฝั่งนี้ให้เพื่อนๆดูเลย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะจัดการผสมค่ะเพื่อนๆ ผสมใส่เนาะ ตรงนี้มองเห็นไหม นี่ค่ะ แอนจะใส่แค่เกลือนะคะเพื่อนๆ ในแป้งโกกินิดนึงแค่นั้นค่ะ หรือเราอยากจะใส่น้ำตาลด้วยก็ได้นะคะ แต่แอนไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าในไก่นี่ เราได้ผสมน้ำตาลนิดนึงพริกไทยนิดหน่อยไว้แล้วนะคะ ปกตินี่เราใส่พริกไทยลงไปก็ได้นะ ในแป้งโกกินี่ ในการผสมแป้งของเรานี่ แต่น้องแอนบอกว่าไก่ที่เขาผสมไว้เมื่อวานนี่พริกไทยค่อนข้างเยอะค่ะ แอนก็เลยจะไม่ใส่เข้าไปในแป้งนะคะ วันนี้ เพราะว่าในไก่ของเรามีพริกไทยอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเมนูอาหารวันแรกของเราจะเป็นยังไง เปิดประเดิมวันนี้ด้วยซุปแป้งทอดนะคะเพื่อนๆ <laughs> ซุปแป้งทอดกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ แป้งถ้าเขาได้เนี่ยเขาจะไหลแบบไหลลิดๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เขาเรียกว่าไหลลิดๆ <laughs> มาวันแรกนี่ ไม่รู้จะสรรหาคำไหน ไหลลิดๆ ไม่เว้าบ่ถืกค่ะหมู่เจ้า มันก็สิไหลแบบเนียนให้เฮาเห็นในตัวแป้งนะคะหมู่เจ้าค่ะ เรียบร้อยนะคะ การตีแป้งของเรานะ วันนี้เราจะไปแบบเบาๆ เอาเมนูผสมแป้งไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนแอนทอดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ หมักไว้ได้ 30 นาทีประมาณแล้วนะคะ แอนก็จะมาทอดให้ดู มาดูนะคะว่าสียังจะเหมือนที่แป้งที่เราผสมไหม ดูสิว่า <laughs> หยอดอันแป้งมื้อแรกแอนสิหยอดได้งามบ่ค่ะ นี่นะคะ ชิ้นนี่เหมือนเดิมนะคะ อุ้ย เหมือนกับเก้งๆกวางๆเนาะผู้เจ้า ข่อยกระเดย <laughs> ครั้งแรก อันคลิปแรกของปีนะคะเพื่อนๆ <laughs> เราก็จะดูกันไปยาวๆนะคะ อย่าฟ้าวลืมแอนเด้อหมู่เจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนนำแน่ค่ะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่า <laughs> จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะเพื่อนๆ เอาที่สบายใจก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ สิ้นสวยแน่บ่สวยแน่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ แอนติดหนี้ <laughs> ติดหนี้คลิปเฮ็ดอีหยังอันเพื่อนๆแน่บอกแอนได้เลยเด้อค่ะ แอนขอโทษขออภัยอีหลีค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เริ่มจะกลิ้งได้นิดหน่อยแล้วนะคะ เราเริ่มจะทำให้ถ้ากลมนี่ เริ่มสิไปแน่นิดนึงแล้วค่ะ เริ่มจะได้นิดนึงแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เห็นไหม ท่านได้ลืมดอก เริ่มงานวันแรกนี่ รู้สึกจะเก้งๆกวางๆอยู่นะคะ การมาทำงานวันแรกของเรา เราก็ได้ผ่านการตรวจโควิดแล้วเรียบร้อยนะคะหมู่เจ้าคะ แอนได้ผ่านการตรวจเรียบร้อยแล้วนะ ผลออกมาเป็นลบนะคะ ก่อนเราสิเริ่มงานค่ะ เดี๋ยวเรารอมาดูตอนเขาเหลืองนะคะเพื่อนๆ มาดูว่าจะเหมือนแป้งที่แอนผสมไหม ดูนะคะ เห็นไหม ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เพื่อนๆยังจำได้ไหมเมนูแป้งทอดของแอนเนี่ย โอ้ย ระวังน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถผ่อนไฟลงได้นะ
Andra sådana restauranger som håller bänkar så.
จ้า Hej, hej. Vi får se.
Ja, det blir det.
Jag kan kolla lite. Lydkoka funkar så. Hej, hej. Äter du här eller ta med?
Jag käkar här.
Så. Det är fint vatten, va? Jag bara ska hämta vatten. Vad bra.
Har du den här sötsura såsen?
Vad den? Så. สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ